ว่าสารสุดเสียงการล้ำที่ได้จากภาคพ่อแม่พี่น้องลุงป้าผู้สุคน และนาฬิกาตีห้าถึงเวลาแจ้งทว่าง ท้องฟ้าสางไกลกระจกเกกจนคนเฒ่ากระตื่นมา ละมือขวาหาของเขี้ยวมาตำโบกหมากขวาขากพยายหาแอบห่างมือขวาใส่กอกยาฮะ ละแสงไฟมาแดงเมาควรเป็นเล้าสูบหวดหวดไฟไม่นวดบ่หูสู่เอ่ยตื่นละแม่เสียงแว่แว่หลานไผไห้เอาไว้ไว้กินนมแม่แม่มันยังบ่หูเมาง่วงสวงแต่นอน เดือก่อนซ้อนเสียงคุ้ยตู้ถูเสาเฮือนดังเฮือดหาดไก่กระจาดเกียกจนตุ่มเชียที่ดิน ละพักตะลินกำลังเหลี่ยมแสงทองเจียงซอง ขอบฟ้าเป็นสีทองใบกล้วยแปรเปลี่ยนปิ่นจนแจ้งสว่างมา ดังไฟสาเดอลาถึงเวลาที่ตักบาทเสียงหือสาดขวกขากตึงต่อตองมาต้อยต่ำ ละหมอลำตนลงห่านวันดีสีซอง เด็กน้อยนอนลองงองให้ปลุกน้องเจ้าเกียเมีย ละปลุกกันสาเดอลาถึงเวลา แจ้งสว่าง ทางสถาลูกหาเหตุออมตุ่มถือของบักของหวาน อันนี้ละหลานคลาก็เด้อป้าชวีลา ไปก่อน ละยามตะเวนอ่อนๆสิไปยืนที่เหลียวมือสี่ใส่ผู้ใด ชวีวันนางมาเสียใจตั้งแต่บ้านห่างบ้านบ้านเลขที่ตำบลพ่อแม่เออเออ สั่งบ่วนเวียนมาอยู่นำกันเพียงส่วนชวีวันน้องบ่อยาก
ขอรับแม่ชวีวันค่ะ
ห่าง แต่ลานอ้อบ่ได้งานหาหักจนมา ปีหน้าพุ่นสิคงไว้มาหาขอให้ศรัทธารับแต่งบุญกุศลไว้ ละหากแม่ไปหาหลาทวีนางก่อนหมู่หลานสิมาเอวลองสลองให้ขาบ่แพง ละเมื่อนี้ฟ้าใสซองแกงตะเวนออกเป็นสีทองสิได้ลาคุณตาจากไปในบ้าน ละมันนักจำเป็นแล้วเวลาหากมาไล ขอไล่พวกพี่น้องไอ้ลุงป้าเออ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  ผู้สุคน ผู้สุคน โอ้ยละนา ขอบคุณค่ะ
ซอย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 
ซอยซอยละพี่น้องฟังซอยเออซอยซอยละพี่น้องฟังซอยอ้วนรั่วเจ้าพ่อนอ้วนรั่วอ้วนรั่วเจ้าพ่อนอ้วนรั่วกะหีถือเขาบัวก็เลยแขนอันตันหำตัวนี้หีตัวนั้นหำตัวนี้หีตัวนั้นหำแลนหนีหีแลนไลหำแลนหนีหีแลนไลหำขึ้นต้นไม้หีให้กากาก
สุดยอดค่ะ
รับบ่บัดนี้หัวหน้ารับเราบ่
ซุปแด้และปฐมบันเทิงศิลป์ค่ะ ซุปแด้นะคะ
ตลกสิตลกเสียสติเลยนี่
<laughs> สุดยอดค่ะ
หัวหน้ารับ